ตะกี้มันก็สิเพียงๆนี่แหละแต่เขาขุดลงให้เป็นทาง น้ำซ้อน้ำห้วยอิหยังแหน่มันก็ ต่ำลงพี่น้องเอ้ย เย็นแน่นี่มาคุยน้ำมันนี่ครับว่า
เย็นบ่น้องสุกน้ำนะ
บ่อากาศนี่ก็เย็นอยู่
อากาศก็เย็นน้ำก็เย็นคันใส่ตู้เย็นแห้งสิเย็นเติม
เส้นทางนะทุกคน
บืนภูขึ้นมา
ขอเทือนน้องหน่อยพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแรกๆ จะน้อยนี่น้องๆเพิ่นสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิต ของสาวๆในเขตชนบทพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปตักน้ำพู้นแหละ อยู่ทางของบอนตีนภูตัว มาถามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กำลังพากันเดินทางมาฮอดเฮือน น้องสุก เพราะว่าสิเริ่มจากจุดนี้แล้วก็ย่างหุ่มไปพุ่นเลย ทีมงานน่ะก็ 3-4 คนคือเก่า โอ้ บรรยากาศ กองแกงกองแกงอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศลมๆเด้อนี่เด้อ เจ้าว่าฝนสิตกบ่จักตอนแรกนี่ บรรยากาศคักขนาด
สาวล่ำ แม่น
สบายดีน้องออน
ไปนำภาษาบ้านมา
ตุกน้ำสลัม
สบายดี
สบายดี
สิไปไส
ไปตักน้ำ
อยู่ไสตักน้ำนะ ใกล้บ่มันไปตักน้ำนะ
บ่ได้ไกล
บ่ไกล ย่างไปก็ฮอดเนาะ
แม่น
ใช้น้องสิเอาหยังตัก คุ โอ้ คู่กับกระตุกพี่น้องเอ้ย น้ำกินหรือน้ำใช้
น้ำกิน
น้ำกินเนาะน้ำใช้ตักอยู่ไส อยู่ห้วยพุ
อยู่
อยู่ทางไหน น้ำบาดาลบ่
แม่น
โอ้ โอ้
ไปทางไหน
ไปหยอกผู้สาวแม่ ค่อยเสียใจได้
ไปพี่น้องเอ้ย
อย่าหยอกผู้สาวแม่ค่อยเสียใจได้
นี
เออพ่อโกยเอ้ย
เห็นบ่
น้องใส่ยาบ่โกย ได้บ่ประมาณ2 กิโล ใกล้บ่ย่างนะ
บ่ได้ไกลปานใด
บ่ไกลปานใด พอย่างเนาะ
แม่น
ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย
จะลองทาก่อนนี่
โธ่คู่คือใหญ่แท้ น้องซุกพี่น้องเอ้ย สิบ่เมื่อยบ่ซ้ำหิวซ้ำหอดเนาะ อันนี้สิถือเอาบ่นี่นะ ถือเอาหรือหิวเอาแบบนี้
ไปเต้น้องกันย่างไปก่อนเด้น้องไปนำกัน
โอ้ โอ้พี่น้อง
ไปแล้วบัดนี้ พาไปเบิ่ง
ขอบงัวเขาเจ้าพี่น้อง
ตอนแรกนี่คนจากลายบ่
ขอกงัว ขอกงัว
คนเศร้าลาย
โอ้
ตอนแรก
ก็ใหญ่ดีเนาะงัวนี่
นี่จะเป็นงัวพันธุ์นั่นนี่เลย
มันอยากสอดๆเนาะ
นี่จะเบิ่งใหญ่นี่เบิ่งนี่
อ๋อยังเลยใหญ่สิ
งัวเกียนงัวพันธุ์
อ๋อมีตัวใหญ่พี่น้อง
พันกลัว ลงคอยลงผู้เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้พอดีตะเวนก็กำลังส่องใส่พี่น้อง
จากมืดๆแน่เนาะบ่าวผู้ไทยเนาะ
แม่น แดดกำลังส่องลงมาพี่น้อง
เออน้องอ้อนน่ะตักแล้วแล้วบ่มื้อเช้านี่
แม่น
โอ้ได้ย่างภาพไปซื่อๆเนาะ
น้องอ้อนนี่เป็นไกด์นำทางซื่อๆ
อืม
เพราะว่าน้องเพิ่น ตักเรียบร้อยแล้ว
มีแต่ น้องล่ำกับน้องซุกพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี่คักพี่น้องเอ้ยแบบทางไปหน้าสมัยตะกี้ ดินจนลุบลง
เอ๊ะงาน
ทางเขาเป็นสองขางเลย
รถแห่ทำจริงนะ
ตะกี้มันก็สิเพียงๆนี่แต่เขาขุดลงให้เป็นทาง น้ำซ้อน้ำห้วยอิหยังแหน่มันก็ ต่ำลงพี่น้องเอ้ย
ไปทางใดก็ได้ ไปทางหมอกไม่ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
หมาก
มาก็ได้
พวกหมากเนี่ยว่าเดี๋ยว
เปลี่ยนกันเนาะน้องซุกเนาะ
ผู้หญิงกับผู้ชายมันมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนาะ น้องช่วยอ้ายอ้ายช่วยน้องนะ
สวยยังเลย
ช่วยเวียกช่วยงานนะ
เออ คู่ก็พอดีแบบเป็นครูก็ได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งคอยไปนำเลย
ครูยังมีครูแต่ว่าน้องคือบ่มีครูใช่
เบิ่งสาว
คือน้องมาตั้งให้ครูมือบ่
แม่นคู่มือ
ฮะครูมือ
ตักตอนเช้าตอนแรกบ่
เช้าแรง
โอ้
เราแรงเที่ยง
อ๋อ
ปวดแดดเลยพี่น้อง โอ้โหว่าที่เจอคนไปอาบไปเจอนะ
อากาศก็อยากร้อน
ได้เดือดร้าย
ร้อนแน่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นห้วยน้ำที่นี่
เขาตักน้ำนี่เนาะ เขากินน้ำห้วยเนี่ยบ่เนาะ
ผู้สงสัยผู้
โอ้น้ำห้วยน้ำบ่อ
เมื่อนานเราเข้าไปสอนไม่ได้
ได้
ได้แล้วว่าปลาอยู่นี่นะ
โอ้
พอได้อยู่
คักเว้ยแบบไทย
พอได้อยู่เนาะ พาไปสอน
เป็นครัวใหม่พี่น้อง
นะครับนะไหมครับนะไหม
โอ้ เข้าป่าอีกบัดนี่ เบิ่งวิถีชีวิต ของสาวบ้านป่า ส่วนใหญ่เขาเจ้า ตักน้ำตักกินตอนเช้าตอนแลง คันมื้อได้แบบมีงานหรือว่ามีหยังในหมู่บ้านแห้งตักหลายพี่น้องเลย สาวๆเต็ม โอ้ น้ำย่อยน้ำออกบ่ฮอดแล้วนี่นะ
ฮอดแล้ว
จอดสายอยู่
กินแต่น้อยไปได้เนาะน้องน้ำเนาะ กินแต่น้อยจนใหญ่ไปได้นี่เนาะ
โอ้ my god โอ้ my god
คักพี่น้องเอ้ย
เอาตักน้ำ
น้ำมันจะออกบ่ออยู่พี่
เอาดินใส่สอบแบบนี้ กันไว้เนาะ เขาไม่ได้อาบที่นั่นนี่
ก็
มีแต่กินอย่างเดียว
ใหญ่ดีเนาะแต่ว่าน้ำบดใส
วางไง มา
น้ำแบบนี้บ่แม่นมีอันนั้นป่ะเนาะเขาเอิ้นว่าน้ำหยังน้ำคำน้ำคำเป็นสีทองๆเนาะ
เอียนคือสิอยู่ครับว่า
เออมีแท้ก็บ่มี
เกียน
เบิดบ้านบ่มากินน้ำนี่นะ
แม่นเบิดบ้าน
อ๋อ
กินแต่น้อยจนใหญ่ไปได้นี่ว่าไทยสงสัยนี่
แม่นซุแม่นซุสิแม่น
หากมันบ่อยากใสด้วยมันเป็นน้ำผืนมันบ่ คันผืนมันเป็นแบบหินแบบยังมันน่าจะใสแต่มันใสเลยนี่แหละ
น่าจะแม่นแหละ
แต่เขาแนมคือบ่ใสซื่อๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ตักแบบนี้เลยเนาะจุ่มเลย อันนี้คือน้ำกินของในเขตชนบทเด้อทุกคน หลายๆหมู่บ้านก็คือกันนี่แหละส่วนหลายเนาะ
แม่น
เป็นน้ำสร้างแบบนี้แหละ
น้ำเขาเจ้าขุดที่นี่เนาะมาคนเนาะ
แม่น
แล้วมันย่อยออกบ่อทางเทิงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลักษณะเขาหูว่าจุดมันอยู่แล้วเขามาขุดหั้นนะ
เป็นปลาทิพย์
แล้วมันก็เลิกเลย
น้ำก็ออกมาก็ขึ้น
น้ำนี่คือว่าแบบน้ำเขาคืออาบๆเนาะน้ำเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้อาบ
ตอนฝนตกเขา น้ำมันนั่นมันท่วม
โอ้น้ำเวลามันน้ำขึ้นแล้วมันท่วม แสดงว่าน้ำห้วยเข้ามา
บัดตักกินก็ตักกินคือเอา โอ้
คันน้ำบนนี้นะมันแห้งบ่มีนะไปตักที่ไสบัดนี้ มันมีจากสองบอนสามบอนบ่
แม่นสามบอน
โอ้สามบอนเนาะใครอยู่ คิดว่าบ่มีเอาออกไปสิตุกนะ ตุกเป่า โอ้พี่น้องเอ้ยได้มาเบิ่งวิถีชีวิตชาวเขตชนบทหมู่บ้านนี้เนาะ
โอ้ตุกบ่หลายปานใด
ง่ายๆเลย
บอสบอสบอส
เอากระตุก จุ่มลงเลยเนาะ
เย็นแน่นี่มาคุยน้ำมันครับว่า
เย็น
เย็นบ่น้องสุกน้ำนะ
บ่อากาศนี่ก็เย็นอยู่
อากาศก็เย็นน้ำก็เย็นคันใส่ตู้เย็นแห้งสิเย็นเติม ตะกี้ มันมีน้ำย่อยนี่พี่น้องน้ำมันซึมตามดินแล้วเขาเจ้าคิดว่ามันเป็นน้ำออกบ่อแล้วก็เลยมาขุดลง
น้องก็สิได้หาบใส่มืออยู่ว่าน้อง
หน่อยหนึ่งเป็นบ่อน้ำกินเลอะของชาวบ้านเบิดบ้าน
ได้หาบใส่มือเนาะ เพราะว่าน้องบ่ได้เอากระตุกน้ำมาเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นมีน้ำแล้วพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่น
ตักแล้ว
ตักแล้วน้ำ
น้องเพิ่นเป็นคนบ่ขาดน้ำบ่
เพิ่น มีตลอดเพิ่นนะ เพิ่นไปตักตลอดพี่น้องก็เลยบ่ได้ขาดน้ำดื่มน้ำใส่
คือบ่ตักเอาแบบตุกใหญ่ๆมาตักเทื่อเดียวแล้วเลยมื้อหนึ่งเนาะ คือแบบต้องตักเช้าตักแลงหั้นนะ เบิดบ่ซุมน้องกินมื้อหนึ่งนี่
บ่บ่ได้เบิด
บ่เบิด
บ่เบิด อ๋อ
ส่วนหลายย่านแต่กินแต่ยามกินข้าวนะหรือว่าออกแรงงานหน่อยหนึ่งแล้วกิน
เอาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เอาน้ำมา
แล้วบ่เนาะ
ยัง
ยังบ่แล้ว
อยากจะเอา
โอ้
ไปกันดูว่าคุณเอง
ฝนบ่ตกบ่นี่ฝนตกห่ำมาจาก
ต้องนั่งเบิดซ้ำเลย
บ่ ลงก็คือ เดี๋ยวตกบ่
แบบนี้
ลูกเลย
นุ่ม
อย่าไปนั่งแบบ
คือ บ่ขานท่านี้เลยนี่
ไปทางนี้ก็ได้
น้ำเลิกบ่
มันเปียก
บ่
เปียกคือทางเพิ่มนี่ก็ได้ทางเก่าก็ได้
อยู่นี่ก่อน ใจเย็นมากขึ้นมาเหรอขึ้นมาเหรอ
ทุกท่านบ่น้อง
เป็นทางนะทุกคน
บืนภูขึ้นมา
นี่นะบุมี
เอ้า
อีกคนหนึ่งเด้
มาช่วยหมู่
โอ้คนหนึ่งไปทางนั้นพูดแล้วแยกกันเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปทั้งคนเลย อ้าว
ครับเลยพี่น้องเลย
ไปอยู่ไกลกันได้
บรรยากาศก็อากาศร้อนพี่น้องเลย ก็บ่ได้ไกลไปไหนเนาะบ่ไกลเนาะแต่ว่าเส้นทางมันยาก
แม่นๆประมาณ ลักเดียวพี่น้องเอ้ย
เส้นทางมันยากพี่น้อง
เส้นทางมันลงภู เอ้าน้องรับมาทางไหนน้องรับคิดว่าลงทางแล้วบางนึงนี่
โอ้น้องล่ำมันก็มา
เพิ่นลุยน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำผู้ไอเปียกเบิดผู้
น้องขาดน้ำมาเลย ห่วยน้องมันมีวิชาตัวเบาติ
คือบ่
บ่เปียกเลย
ทรงกับบ่เปียกพี่น้องเอ้ยน้ำผู้ไอบักเลิกๆนึง
วิชาตัวเบาเลย
ถูก เพื่อสิได้น้ำกินพี่น้องเอ้ย มันบ่มีน้ำขายเนาะมาบ่ได้เนาะ
แม่น
น้ำที่ว่าเป็นตุกเป็นอันนี้เพิ่นขายอันนั้นมันบ่มี ก็ต้องได้มา
กลับแล้วมาอีก
อันนี้แบบนี้ตลอดตักแบบนี้
นอน
ปกติน้องมาตักเป็นหมู่แบบนี้บ่หรือว่ามาตักผู้เดียวกันมา
เมื่อยปะเนี่ย
คนเดียว
ผู้เดียวขี่รถจักรมาเนาะส่วนหลายเนาะอันนี้
แม่
เมื่อยเปลี่ยนให้เด้อ
ยางพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแล้วบอกให้เปลี่ยนกันเลย
เปลี่ยนเด้อ
เปลี่ยนเด้อ
เปลี่ยน
อ้ายเป็นน้องไอ้อ้าย
บ่หาเป็นตุ๊กแบบนี้โอเคอยู่กันหาแบบเป็นคู่ธรรมดามันเหียเบิด
เอาน้องว่าเมื่อยก็เปลี่ยนตีเอาแบ่งนี่บ่ต้องหายใจ
แม่นเด้เฮ็ดยางแอวนอนแม่ ยางแอวแข็งเนี่ยมันอันนั้นมันตกเลย
เนาะ
นอน
เออ
เอ้ยอ่อนบ่ อ่อนแน่
คอยหาบตอนนั้นน้ำจนบ่ยังในคู่หอเทือนเขา
มืดเลยบ่ เจ้าก็ใจเย็นๆแน่บ่าวเอ้ย
อ๋อ
เปลี่ยนไป
บ่ต้องพบกันเด้อ บ่ต้องพอกันแยกคนละท่า
ไปมัน
โอ้
โอ้วัดชวน
คักเด้อเขื่อนเพิ่นอยู่สูงเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำท่วม
ถามพี่น้อง
ขอกงัวขอกควายจับยังไง ไปเฮือนน้องนะน้องซุกน้องเออน้อง
ชนบทยามแลงๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
อยู่ไปเฮือนน้องนะ
เงียบสงัดได้ยินแต่เสียงหมากกะลิงง้อลิงควาย
อยู่กับประคามมาเลย
กินหญ้าก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง
ว่าไกลน้องเนาะ
เลิกอยู่บ่บ่ได้ยังเบิ่งเพราะว่า
<laughs> บ่ได้เลิกมาได้ตื้นๆอยู่พุ่นน่ะ ว่าไปเลิกบ่ว่าซั่น
เพื่อนน้องซุกยังบ่ไกลเท่าเพื่อนน้องลำเนาะ
อืม
คันไล่ก็ประมาณ3 ลักเพื่อนน้องลำ2 ลัก 3 ลักนี่แหละ แต่เทือนไปหอมบอลตั้งน่ะ อยู่ใช่อยู่นี่ที่ก็บ่ค้ามไปที่
อืมเพื่อนตอนเขาไปมันเลย อากาศก็ร้อนๆจังเลย
พักอิหยังซุมน้องเอิ้นนี่
น้องกินอยู่ที่พักนี่นะ
ผักคะ
พระนี่
เอาผักคะคือกันเนาะ
พักยังจะเอิ้นพระคะกันบ่
ยันว่าผักเน่า
บางคนก็พักหน้าบางคนก็พัก
ผักคะ ภาษาไทยหน่อยหนึ่งเนาะ
อากาศก็ร้อนแห้งจังแดดแดดแดด
โอ้ลม
แดดแห้ง
หมู่บ้านนี่มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์เล็กๆน้อยๆ เกือบคู่ลังเฮือนเนาะมีผู้เขียวนี่เนาะ
แม่น พอหอดเลือดเอาแล้ว แบตจะดับ
ขอเทือนน้องหน่อยพี่น้อง โอ้ตัว อันนี้น้ำกินพี่น้องเอ้ย นี่มันเฮือนน้องลับ พอเป็นนายบาท ตัวในขู่ก็เอาไว้กินพี่น้องเอ้ยตัวในตุกแต่เอาไว้ตัวในขู่เอาไว้ใส่ตัวในตุกแต่เอาไว้กิน เพื่อนเพิ่นเขาเคยมาถ่ายแต่ตัวหนึ่งอยู่นี่แต่มันยังบ่ได้เข้าไปในเฮือน น้องมันก็อาน้ำฮ้อนเฮือนซ่านเนี่ยเพิ่นอยู่ในเพิ่นก็ว่าสิพักผ่อนทีมงานเฮาก็สิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยผู้
บ่คันมันบ่ได้คักนี่โอ้ย
คลิปนี้ก็สิได้ปิดไปซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเบิ่งครับชมให้กำลังใจมื้อนี้มาเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นไปตักน้ำอยู่แต่ในเฮือนได้มันอยาก จักแนวใดพี่น้องเอ้ยแล้วไปหาตักน้ำตักของไหน ยังแต่บ่ทันได้อาบน้ำมื้อหน้าเพิ่นว่าจังสิอาบน้ำ เพราะว่าคนมันหลายแล้วมันค่ำเพิ่นว่า จังพอกันใหม่เทื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย